Fail.
Damn.
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะวันนี้ก็กลับมากับปอโคนี่คนเดิมนะคะ แล้วก็เกมยันเดเระ demo เอ้ยไม่ใช่สิคะต้องพูดว่ายันเดเระแบบ mod นะคะ ทุกคนค่ะแล้ววันนี้นะคะปอก็ไปเจอ mod สุดพิเศษอีกแล้วนะคะเออคือเราเนี่ยก็ไม่เคยเห็นยันเดเระนะคะในยุคของคาวบอยเลยนะคะเออเอาละค่ะก็เดี๋ยววันนี้นะคะปอจะมาลองเล่นยันเดเระในยุคของคาวบอยดูบ้างนะคะว่ามันจะเป็นยังไงนะคะทุกคนแอบตื่นเต้นกันไหมล่ะจ๊ะ <laughs> พร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยค่ะปรึ้ม เฮ้ยตื่นเต้นน่ะยุคคาวบอยหรอหุยคือแบบไม่เคยเห็นเลยนะคะไหนดูซิไหนดูซิว่าหน้าตามันจะเป็นยังไงนะคะเฮ้ยดูสิคือทุกอย่างเนี่ยก็จะเป็นลายวัวนะคะแล้วก็จะเป็นบ้านไม้ด้วยนะเอแล้วก็ในทีวีเนี่ยโอ้โหบ่งบอกเลยว่าเราเนี่ยอยู่ในยุคของคาวบอยเลยนะคะแล้วก็กกนก็คือเหมือนเดิมเลยนะคะฮ่าฮ่าฮ่าเอาละค่ะนี่คือห้องของฉันเองนะคะทุกคนไปค่ะอยากเห็นว่าในโรงเรียนเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะคะอุ้ยตื่นเต้นอะต้องบอกก่อนว่าครั้งแรกนะคะที่ปอเนี่ยเห็นมอดนี้นะคะบอกเลยว่าหุยตกใจ มีคนทำด้วยเหรอเออโอ้โหดูสินี่คือหน้าโหลดเกมนะคะว้าวเป็นภาษาคาวบอยเลยนะคะเฮ้ยทำดีว่ะอันนี้คืออะไรอ่ะกด เค เหรอโอ้ทำไมเราถึงมาโผล่ในห้องนี้ล่ะคะทุกคนฮะ เออฉันอยู่ในห้องของอาจารย์ใหญ่นะคะสวัสดีจ้าแล้วก็อาจารย์ใหญ่เนี่ยแต่งตัวโคตรแบบว่าย้อนยุคเลยนะคะเป็นยุคคาวบอยเนาะแล้วก็ที่น่าตกใจเนี่ยคือตัวของเรานะคะเป็นตัวผู้ชายค่ะอะไรนะยันจังกลายเป็นใครก็ไม่รู้นะคะแต่ว่าก็หน้าตาเนี่ยบอกเลยว่าโอ้โหค่อนข้างดุเลยนะคะแต่ว่าก็หล่ออยู่เหมือนกันนะคะและนี่คือตัวของเรานะคะก็จะเป็นแบบว่าใส่หมวกคาวบอยนะคะแล้วก็กางเกงเนี่ยเป็นลายวัวด้วยนะคะอุ้ยตรงนั้นเนี่ยปอเห็นปืนด้วยนะคะเออเอาล่ะมาดูกันว่ามาดูกันว่าอุ้ยแล้วก็ตรงโต๊ะนะคะมีขวานด้วยนะคะปกติจะไม่มีเนาะเฮ้ยฉันเห็นปืนค่ะอยู่บนโต๊ะของคุณครูนะคะเอาละค่ะเมื่อไหร่จะคุยเสร็จเนี่ยเฮ้ยฉันรอมันนานแล้วนะอยากจะเดินเล่นเนี่ยจะตายแล้วอ่ะรีบคุยได้ไหมอ่ะฮือ พี่ปอชอบบอกทุกคนค่ะเอาล่ะอันนี้คือเหมือนว่าจะเสร็จแล้วนะคะเฮ้ยอย่าบอกนะว่าเราถือถังได้ด้วยนะคะแล้วก็ ที่สำคัญเนี่ยเราถือปืนได้ด้วยเหรอว้าวแต่ว่าถ้าถือปืนเนี่ยเป็นท่าบั๊กนะคะทุกคนดูสิเห็นไหมงั้นก็ ไม่ถือแล้วกันนะเอาละค่ะว้าวนี่คือโรงเรียนของเรานะคะก็คือจะเป็นโรงเรียนที่ผนังเนี่ยจะเป็นไม้นะคะทุกคนเฮ้ยเขาค่อนข้างใส่ใจรายละเอียดมากๆเลยนะคะว้าวอันนี้คือเป็นห้องลักพาตัวนะคะก็จะมีกล่องกึ่งอะไรด้วยเออคือแบบเยอะเลยนะคะสวัสดีเพื่อนๆโอ้โหพอเราออกมาด้านนอกเนี่ยก็คือจะเป็นทรายหมดเลยนะคะเอ้ยแล้วก็มีต้นไม้แห้งนะคะดูสิคะเอิมปกตินะคะตรงนี้เนี่ยจะมีพวกยากุซ่ายืนอยู่เนาะอ่าฮะอ่าฮะมีแต่ทรายอ่ะนี่แหละค่ะทุกคนค่ะมันคือยุคของคาวบอยนะคะเฮ้ย สวัสดีพวกนายว้าวนี่พวกนายเนี่ยเป็นนักเลงสมัยยุคคาวบอยใช่ไหมล่ะใช่แล้วพวกข้าเนี่ยนะอยู่ที่นี่เนี่ยมานานแล้วนะอุ้ยเท่ชะมัดเลยอะห้องน้ำคือเป็นไม้เหมือนกันนะคะทุกคนอุ้ยดูสิเฮ้ยยายายา โอเคเลยโอเคเลยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะไหนๆก็เข้ามาแล้วว่าขอลองเปลี่ยนเสื้อผ้าหน่อยสิว่ามันจะมีเสื้อผ้าอะไรหรือเปล่านะคะทุกคนปึ้มอ้าวก็คือเป็นเสื้อผ้าชุดเดิมนะคะงั้นก็ไม่เป็นไรค่ะแปลว่ามอดนี้เนี่ยเขาจะมีให้แค่ชุดนี้ชุดเดียวเท่านั้นนะจ๊ะเอาล่ะเราจะไปเดินทัวร์กันนะครับไหนดูซิว่าทุกคนเนี่ยแต่งตัวกันยังไงนะอันนี้คือเป็นห้องชมรมไสยศาสตร์นะคะอ๋อก็คือว่าเสื้อผ้าของพวกเขาเนี่ยก็จะเป็นโทนสีนี้เลยนะคะเห็นไหมปุ๊บอ่าเป็นสีโทนเอิมสีกาเกียนะคะทุกคนค่ะแล้วก็อันนี้คือเป็นห้องชมรมนักแสดงนะจ๊ะไหนขอดูตรงนี้หน่อยสิโอ้โหโคตรโล่งอ่ะไม่มีต้นไม้นะคะแล้วก็ไม่มีรุ่นพี่ด้วยนะคะเฮ้ยยาเฮ้ยยาเฮ้ย หน้าตาคุ้นๆนั้นเนี่ยเราหรือว่าเธอจะเป็นใช่ค่ะนางคือไลบาลุนะคะในยุคของคาวบอยนะคะว้าวโอ้ เฮ้ย
Wow.
เฮ้ยนี่คือ ล็อกเกอร์ของเราค่ะเป็นรูปดาวนะคะแล้วก็นี่คือด้านหน้า ไอ้ยา เฮ้ยคือพอเราออกมาเนี่ยก็ทั้งหมดนะคะก็จะกลายเป็นทะเลทรายค่ะเออมันคือทะเลทรายหมดเลยนะคะคือถ้าให้ปอเนี่ยตั้งชื่อสำหรับคลิปนี้นะคะปอจะตั้งชื่อว่าโรงเรียนยันเดเระนะคะกลางทะเลทรายค่ะเออเป็นไงมันเหมาะมากๆเลยนะคะแปลว่าพวกเราเนี่ยเป็นเด็กที่ไม่มีบ้านนะคะเพราะว่าดูสิไม่เห็นบ้านหรือว่าทางออกจากที่นี่เลยนะคะแปลว่าพวกเราเนี่ยอยู่กินในโรงเรียนหรือเปล่าเออก็เป็นไปได้นะคะทุกคนใช้แล้วไหนฉันขอขึ้นไปดูที่ชั้นบนหน่อยสิว่ามีอะไรหรือเปล่านะคะอันนี้คือเป็นห้องเรียนค่ะโอ้ก็จะเป็นโทนนี้เลยนะจ๊ะโว้ยไหนขอดูห้องพยาบาลหน่อยสิอู้ เฮ้ย ห้องพยาบาลเนี่ยคือมีความหวานแหววนะคะเป็นโทนสีชมพูม่วงนะคะแล้วก็นางพยาบาลเนี่ยสภาพโคตรแบบว่าคาวาอิเลยนะดูสิ น่ารักไหมว้าสาวน้อยไม่ทราบว่าคุณเนี่ยมีแฟนหรือยังเออแล้วก็อันนี้คือห้องของคุณครูนะคะผมเอาล่ะเดี๋ยวเราขอขึ้นไปที่ชั้นบนแล้วกันนะครับเอ้ยแล้วก่อนนะอันนี้คือเป็นห้องครัวเนาะอู้ห้องครัวก็สวยนะคะทุกคนตึ๊บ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 โอ้อันนี้เป็นชมรมอะไรอ่ะอันนี้คือเป็นชมรมวาดรูปนะคะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็จะมีรูปภาพต่างๆนะคะแปะเต็มเลยนะคะทุกคนว้าวเป็นรูปภาพในยุคของคาวบอยหมดเลยนะคะย่า ยาฮูยาฮูเลยนะเนี่ยอ่ะฮะพอเราวิ่งมาแล้วก็จะพบกับชมรมต่างๆนะคะนี่เห็นไหมดูสิเต็มเลยนะคะชั้นสามเนี่ยเราก็จะไปที่ห้องของผอ.เหมือนเดิมนะคะเอ้ยเธอเธอแต่งตัวอะไรอ่ะโคตรน่ารักเลยดูสิคะทุกคนฮัลโหลอ่าแชะสภาพของผู้หญิงคนนี้นะคะคือเป็นโทนสีออกชมพูแดงๆหน่อยเนาะก็ถือว่าสวยอยู่นะเนี่ยใช่ปะเอาล่ะไหนดูสิว่าห้องผอ.อยู่ไสน่ะ นี่ไงห้องผอ.นี่เลยค่ะเปิดเลยปรึมวู้ เราพบกับผอ.นะคะที่กำลังนั่งทำงานอยู่คนเดียวนะคะสวัสดีครับผอ.ไม่ต้องกลัวผมนะครับเอาละโอ้ พอเราเข้ามาแล้วนะคือไม่มีอะไรเลยนะคะทุกคนผมอะก็แค่จะมาหาเฉยๆนะคะเอ้ยไรไรไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผอ.คนนี้นี่มันใจร้ายตลอดเลยนะเนี่ยใช่ปะพอเราขึ้นมาข้างบนดาดฟ้านะคะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะจ๊ะเป็นไงดูสิเป็นไม้หมดเลยนะคะโอ้โหคือแบบเห็นด้านล่างเอ้านั่นไงทุกคนมีรุ่นพี่ด้วยค่ะ กำลังอ่านหนังสืออยู่เหมือนเดิมเลยนะคะว้าวโอเคเลยแล้วก็เราเนี่ยมีอาวุธนะคะก็คือปืนค่ะนี่เลยเห็นไหมฮ่าฮ่าเราจะมาฆ่าคนด้วยปืนกระบอกนี้กันนะคะเพื่อให้มันสมกับยุคคาวบอยเนาะเออแต่ว่าในการฆ่าเนี่ยคือเราต้องแอบฆ่านะครับผมเฮ้ยสวัสดีครับสภานักเรียนโอ้ยนุ่งก็สั้นปะโถชมรมคอมพิวเตอร์ค่ะดูคอมดิคือคอมเนี่ยจะเป็นคอมสีออกโทนๆสีน้ำตาลเนาะแล้วก็หน้าจอคอมเนี่ยก็จะเป็นแบบว่าเป็นรูปเป้านะคะทุกคนเอ้ยแต่ว่าทำไมห้องนี้เนี่ยถึงไม่มีเก้าอี้ล่ะคะอย่าบอกนะว่านักเรียนเนี่ยจะต้องยืนเรียนอะ <laughs> หรือเปล่าเออไม่แน่ใจนะเฮ้ยคนนี้เลยค่ะคนนี้มันอยู่คนเดียวเนาะเอาล่ะขอโทษนะเออเรียบร้อยวู้ฮู้วู้ ฮ่าฮ่าเมื่อกี้คือเราเอาปืนแทงหัวคนเหรอ โอ้ยให้ตายเถอะคือเราเนี่ยก็นึกว่าจะใช้ท่าปืนปุ้มทำท่ายิงค่ะแต่ว่าก็ไม่ใช่นะคะคือเป็นท่าอื้อแทงที่หัวเลยนะโอ้โหค่อนข้างแบบรุนแรงเลยนะคะเนี่ยเอาล่ะมีใครเดินมาอีกไหมนะอาจจะมีก็ได้นะคะทุกคนฮ่าฮ่าฮ่าสวัสดีจ้าน้องสาวน้องสาวอยู่คนเดียวเหรอจ้าฮึอยู่คนเดียวเหรอจ้า <laughs> นี่คือเรากำลังไล่ฆ่าคนที่เขาเนี่ยไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะคะ ค่อนข้างชั่วร้ายเลยนะทุกคนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฮัลโหลฮัลโหล ไปไหนกันหรือเฮ้ยเฮ้ยคนนี้มันเดินอยู่คนเดียวอยู่แล้วว่ะ เออสวัสดีสาวสวัสดีสาวนี่เธอมีแฟนยังอ่ะถ้าเกิดว่ายังไม่มีอ่ะเราว่างนะ เราว่างนะอือเราอุ้ยอุ้ยอุ้ยขัดขืนขัดขืนหรออุ้ยมีคนเห็นมีคนเห็น มีคนเห็นเหรออืออือต้องฆ่าปิดปากต้องฆ่าปิดปากค่ะทุกคนเอามันเอามันเออเออเออนี่แน่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฉันว่าฉันต้องรีบไปแล้วล่ะค่ะเพราะว่าเราเนี่ยเผลอฆ่าคนไปค่อนข้างเยอะเลยนะคะเฮ้ยต้องรีบขำก่อนอันนี้คือเป็นท่าขำของเรานะคะเห็นไหมฮ่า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  ก็คือมีคนเนี่ยกำลังไปฟ้องอาจารย์แล้วนะคะแต่ว่าเราเนี่ยได้ฆ่าปิดปากคนที่เขาอ่ะเห็นเรากำลังฆ่าคนอยู่นะคะเอ้ยไปค่ะทุกคนอันดับต่อไปคือเราเนี่ยจะต้องไปอาบน้ำล้างตัวเหมือนเดิมเลยนะคะนี่ไงห้องน้ำอยู่ใกล้ๆเลยค่ะปึ๊บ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 อาบน้ำก่อนนะโอเค แล้วก็มาแต่งตัวเหมือนเดิมเลยนะคะทุกคนนี่เลยปึ้ม ฮ่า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 เรียบร้อยแล้วเราก็จะเอาปืนนะคะไปเผาทิ้งค่ะทุกคนเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเราอ่ะจะโดนจับได้เลยนะคะไปค่ะ เฮ้ยคือบอกเลยว่าเป็นยุคที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยนะคะแล้วเราก็จะเอาปืนค่ะโยนทิ้งไปเลยแบบนี้แล้วก็กดเผาไปเลยปุ้ม เรียบร้อย ฮ่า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 สวัสดีไอ้พวกนักเลงเอาล่ะค่ะทุกคนค่ะก็เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการมารีวิวนะคะยันเดเระในยุคของคาวบอยค่ะเดี๋ยวคลิปหน้าปอจะมาทำอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ปอด้วยนะคะวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย เจอกันนะครับดูคลิปปอจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน